สวัสดีค่ะทุกคนโมกลับมาอีกแล้วจ้า วันนี้นะจ๊ะโมกลับมาพร้อมกับการรีวิวกล้องอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งกล้องที่โมถืออยู่ในมือตอนนี้คือรุ่นอะไร เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนที่อยู่ในมือโมตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ Fujifilm Instax mini สิบสอง นั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นรุ่นใหม่รุ่นสับล่าสุดเลยนะคะทุกคนที่ทาง Fujifilm เนี่ยเขาเพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ของน้องกันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง ตัวนี้นะคะเขาจะมีความแบบออกแบบสไตล์ bubble ค่ะทุกคน ซึ่งจะมีความแบบนูนๆนิดๆน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้มีความเป็นสี่เหลี่ยมมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมที่แข็งค่ะทุกคน น้องมีความโค้งมนทำให้มีดูมีความน่ารักแล้วก็มินิมอลไปในตัวด้วยค่ะ ในส่วนของปุ่มชัตเตอร์แฟลชแล้วก็ Viewfinder ของเจ้ารุ่นนี้นะคะ ยังอยู่ที่เดิมทุกประการเลยค่ะทุกคน แต่ที่เขาอัปเกรดขึ้นมานะคะ นั่นก็คือเรื่องแฟลชนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะปรับให้แฟลชเนี่ยไม่สว่างจ้าจนเกินไป โดยเฉพาะเวลาที่เราเซลฟี่ค่ะ ซึ่งภาพที่ออกมานะคะ ก็จะมีความสว่างแบบพอดีพอดีค่ะทุกคนไม่วอกไม่ลอยนั่นเอง และอีกเรื่องที่เขาแบบปรับอย่างยิ่งใหญ่เลยนั่นก็คือการเอาโหมดทั้งหมดออกไปค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น automatic แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้เราเนี่ยหมดกังวลเลยว่าเอ๊ะเราปรับโหมดหรือยังนะ หรือเอ๊ะเราปรับโหมดถูกหรือเปล่านะ ก็คือจะหมดปัญหาเรื่องที่กลายเป็นเจ้าหญิงหิมะเหมือนโมในคลิปที่แล้วเลยค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ทุกคนที่ทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยไม่เหมือนกับรุ่นไหนเลยเนี่ยนั่นก็คือวิธีการเปิดกล้องค่ะ ซึ่งกับรุ่นอื่นๆนะคะ ทุกคนเขาจะต้องกดเพื่อเปิดตรงนี้ แต่สำหรับ Instax mini สิบสอง นะคะ แค่หมุนค่ะ ก็สามารถเปิดเพื่อใช้งานได้แล้วจ้า และตัวนี้นะคะ ทุกคนเขามีด้วยกัน สอง โหมดค่ะ นั่นก็คือโหมดทั่วไปนะคะ ซึ่งเป็นการ auto อย่างที่โมบอกก่อนหน้าเลยเนาะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งที่เป็นโหมดไฮไลท์ของเขาเลยเนี่ย นั่นก็คือโหมด close up ค่ะ ซึ่งโหมดนี้นะคะจะทำให้เราถ่ายได้ใกล้ขึ้น แล้วก็ทำให้วัตถุที่เราถ่ายนะคะ อยู่ตรงกลางมากขึ้นค่ะ เพราะเขาทำงานร่วมกับ Parallax Correction นั่นเองจ้ะ ซึ่งเจ้าตัว Parallax Correction นะคะทุกคน เอาจริงๆตอนแรกโมก็ไม่ get ว่าน้องคืออะไร แล้วก็น้องทำงานยังไงนะคะ แต่หลังจากที่เราได้ไปหาข้อมูลมาค่ะทุกคน แล้วก็ปรึกษาทั้งเบียร์ทั้งพี่เบล แล้วก็รวมถึงไปงานเปิดตัวของเขา แล้วก็คุยกับ staff รวมถึงแบบทางแบรนด์แล้วนะคะ โมได้ข้อสรุปมาประมาณนี้ เดี๋ยวทุกคนมาลองฟังกันดูนะคะ ซึ่งตัว Parallax Correction ตัวนี้นะคะ ทุกคนมันมาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการมอง viewfinder แล้วไม่ตรงกับภาพจริงที่ออกมาค่ะทำให้เราต้องเผื่อระยะมากขึ้นซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีกระจกเล็กๆเพิ่มขึ้นมาค่ะทุกคน ซึ่งกระจกตัวนี้นะคะ มันจะช่วยหักเหมุมมองของ viewfinder ของเราให้มันมีความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นภาพที่เราออกมานะคะ ก็จะใกล้เคียงกับภาพที่เราเห็นใน viewfinder มากขึ้นนั่นเองจ้ะ และอย่างที่บอกไปนะคะ ทุกคนว่าทาง Fujifilm เนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวตัวนี้ไปเลยค่ะ ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาและทางช่องของเรานะคะ ก็ได้รับเชิญไปเป็นเกียรติในงานนี้ด้วยค่ะทุกคน ซึ่งงานเนี่ยบอกเลยว่าบรรยากาศน่ารักมาก มันเป็นธีมแบบพาสเทลพาสเทลแล้วก็มีความ bubble bubble นะคะ ทุกคนถ่ายรูปมุมไหนก็คือสวยทุกมุมเลยเดี๋ยวโมเอาภาพให้ดูนะคะ และนอกจากนี้ที่เขาจะแบบตกแต่งมาอย่างสวยงามแล้วเนี่ยเขายังมีเกมให้เราเล่นแก้เบื่อด้วยทุกคน คือมันเป็นเกมแบบน่ารักมาก มันจะมีการแบบว่า เอ้ย คีบเอาของรางวัลขึ้นมานะคะ ทุกคน ซึ่งเราก็จะพยายามเล่นให้มันได้ surprise box ที่เราบอกนะคะ แต่ว่า เอ่มไม่ได้แห้วไปนะคะทุกคนก็ได้สติกเกอร์มาซึ่งอันนั้นก็ได้รักพอใจหมดแล้วเพราะงั้นเราก็เลย move on ไปที่เกมต่อไปได้เลยจ้ะซึ่งเกมต่อไปนะคะทุกคนก็คือเป็นเป็นแบบ interaction game เราสามารถเดิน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 แบบหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขวาหมุนซ้ายนะคะเพื่อเอาของรางวัลได้แล้วก็ถ้าคะแนนถึงนะคะทุกคนเขาก็จะแจกของรางวัลให้เราเลยเป็นแบบสติกเกอร์หรือว่าเป็นแบบปากกาอะไรอย่างนี้คือน่ารักสุดๆเอาไปตกแต่งน้องคนนี้เอาไปตกแต่งสมุดเอาไปตกแต่งเคสอะไรใดๆได้หมดเลยจ้ะ
แล้ววันนั้นอ่ะเขา requirement อยู่ที่ห้าสิบโมได้เท่าไหร่นะ
สี่สิบ แล้วเบียร์ได้เท่าไหร่
สี่สิบเจ็ด
จบไม่มีใครได้สักคนนะคะทุกคนเพราะงั้นเราก็เลยแห้วอีกแล้วนะคะและเราก็เลย move on ตัวเองค่ะทุกคนย้ายไปที่บูธที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยนั่นก็คือ photo booth ซึ่งเขาแบบตกแต่งน่ารักมากมงจมอยู่กับตรงนั้นแบบนานมากทุกคนคือพยายามถ่ายแบบอุ้ยถ่ายมามุมไหนมันก็น่ารักถ่ายมามุมไหนก็สวยนะคะรูปเต็ม ไอ จี ไปหมดแล้วตอนนี้ซึ่งบูธนั้นเนี่ยนอกจากการที่เขาจะถ่ายรูปให้เราเป็นแบบสี่อันเป็นกิฟต์น่ารักน่ารัก photo booth แล้วนะคะทุกคนเขายังใจดีมีพี่พนักงานนะคะหยิบตัวนี้ Instax mini สิบสอง ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยมาถ่ายรูปฟิล์มให้เราฟรีด้วยหนึ่งใบค่ะทุกคนซึ่งรูปออกมาน่ารักมากๆนะคะทุกคนและความพีคเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะคุณกิติ ดิฉันเกือบจะทำกล้องของพี่เขาตกค่ะทุกคนคือ พี่เขาอะก็คือหยิบตัวนี้ใช่ไหมมาแบบเอ้ยให้เราเป็น prop ถ่ายน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้แล้วก็พยายามมดโพสโพสถ่ายโพสโพสถ่ายแต่ด้วยความโมนะคะทุกคนเบลก็บินมาแล้วอะไรอะไรก็ตกมาแล้วนะคะก็คือเกือบสร้างวีรกรรมทำกล้องพี่เขาตกค่ะทุกคนซึ่งพี่เขาทำหน้าอย่างนี้ โมก็ทำหน้าอย่างนี้ แล้วพี่ก็ทำหน้า
โอเคไม่เป็นนะนี่จ้ะนี่
อย่างนี้ทุกคนคือทุกคนช็อกแบบช็อกทั้งงานนะคะทุกอย่าง pause ไปหมดเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็นะเกือบสร้างตำนานซะแล้วแต่ยังดีที่ยังไม่ได้สร้างจ้ะ หลังจากที่เราได้ไปงานเปิดตัวนะคะทุกคนแล้วก็ได้รับข้อมูลมามากมายเนี่ยแต่เราก็คงจะยังไม่เห็นภาพกันหรอกค่ะถ้าเราไม่ได้ใช้งานจริงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวโบจะเอาน้องตัวนี้นะคะ Fujifilm Instax mini สิบสองเนี่ยไปออก photo trip กันสักเล็กน้อยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทาง Fujifilm Thailand ด้วยนะคะที่ส่งตัวนี้มาให้โมลองค่ะเราไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เอาละจ้ะทุกคนเราก็ออกมาข้างนอกกันอีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมา photo trip กันเหมือนเดิมค่ะทุกคนด้วยน้องคนนี้เลยตัวใหม่ตัวสับของเรานะคะ Instax mini สิบสองจ้าเดี๋ยวเราไปลองถ่ายรูปกันเลยจ้า
เรามีโจทย์
มีโจทย์ด้วยเหรอ
มีโจทย์มาให้ list list โจทย์มาให้แล้ว
มีโจทย์มา
list โจทย์มาแล้ว โมจะต้องถ่ายรูป portrait หนึ่งใบ portrait ใครก็ได้
Portrait yeah yeah
อ่า แล้วก็เป็นรูปกรุ๊ป หนึ่งใบก็คือแบบ
กรุ๊ป
อ่ารูปกลุ่มอ่ากลุ่มคนหนึ่งใบ
เป็นรูปคนรูปคนกลุ่มคนใช่ไหมได้ลอง
เซลฟี่ตัวเองหนึ่งใบ
เซลฟี่ได้อยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็ถ่ายรูปแบบ close up
อ่า
กับอะไรก็ได้หนึ่งใบ เป็นการทดสอบเรื่อง parallax correction
อเด ว่าโอเคได้เลยเดี๋ยวโมจะไปลองเล่นกันนะจ๊ะ
โอ้
โจทย์ของน้องโมก็คือมีเยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เบียร์ขึ้นแท็กเอาไว้นะคะทุกครั้งที่โมถ่ายรูปจ้ะเป็นหน้าที่ของเบียร์แล้วจ้ะไปเดี๋ยวเราไปเลยไปไป ใครเป็นแบบ
ก็ต้องโมหรือเปล่า
ก็ต้องมัวเลยเนาะไปค่ะทุกคน เดี๋ยวโมจะให้คุณเบียร์นะคะ ช่วยถ่ายให้น้อง
ลั่นอีกแล้ว อ่ะไหนๆก็ได้
อ่ะ รีวิวเลย นะคะทุกคนจากการใช้จริงของเรามาสักพักนะคะก็ ขอเตือนทุกคนที่สอยน้องไปว่าระวังตัวชัตเตอร์ตรงนี้ไว้ให้ดีๆ เพราะน้องลั่นบ่อยแบบอย่างถึงที่สุดนะคะทุกคนด้วยความที่น้องอ่ะทำให้ตัวเองอ่ะเล็กลงใช่ไหมมีความเป็น bubble เหมือนเดิมแหละแต่ว่าข้างๆตรงนี้มันเล็กลงทำให้เวลาที่เราจับอ่ะมันมีโอกาสที่จะไปโดนปุ่มตรงนี้ได้ง่ายกว่ารุ่นก่อนๆนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็คือถืออ่ะระวังระวังหน่อยเพราะว่าตัวนี้คือกดง่ายมากไม่รู้จะง่ายไปไหนคือกดเออนิดเดียวไปเลยนะคะและ
เดี๋ยวขึ้นภาพเทียบรูป
เฮ้ย
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นรูปเทียบกับใบก่อน
เอออะดูสวยงามเป็นอยู่ดีๆก็
กล้องรุ่นเก่า อยู่ดีก็เบลอ
อยู่ดีๆก็อาร์ตงงอยู่ดีก็เอ้า ก็
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าบางทีความผิดพลาดมันก็สวยงามได้ไง
ก็ได้อยู่ เฮ้ยโคตรว่ะเบียร์สองพันยี่สิบสามว่ะ
เออ Quote of the day
quote of the day อ่ะไป ผู้หญิงอะเนาะเวลาเวลาถ่ายรูปอะต่อให้ถ่ายแค่นี้อะนะก็โพสขาไปด้วย
ไหนดูสิ
วาย ทู เค วาย ทู ใจไหม
วาย ทู เค มากขาวมาก
วายทู เค
รูปขาวมาก
วายทูเค วาย ทู ใจแบบขั้นสุด น้องสว่างอยู่เหมือนกันนะ
มีความเป็น feel แบบญี่ปุ่นนะ
เออว่าไงได้นะเพราะอะไรเพราะว่าโมหน้าเหมือนญี่ปุ่นหรือเปล่า
ญี่ปุ่นไม่เพราะมีภาษาภาษาญี่ปุ่นด้วย
<laughs> จบไม่ได้อยู่นะ street เลย street อะไร street อะไรงง
เออ
ทุกคนคอมเมนต์กันมาว่าเป็นธีมอะไร
ใช่
ได้นะโมว่าได้
เออ
วาย ทูเคป่ะ
feel ภาพ feel ภาพเป็นไง
feel ภาพมันจะมีความแบบ มันไม่อมเขียวอมฟ้าเหมือนเหมือนตัว mini nine ที่โมเคยใช้แฮะน้องจะมีความแบบสีจริงมากขึ้นมั้งสีแบบแดงก็คือแดงอย่างเงี้ย
อ่าเอางี้เดี๋ยว
ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเทียบแล้วกัน
เดี๋ยวเทียบภาพจากกล้องดิจิตอลให้ละกัน
เอ อ
ว่าว่าแบบสีมันออกมาเป็นเป็นยังไงเนาะ
ใช่ แต่จริงๆเรื่องความนวลความแบบความเบลออ่ะมันก็จะมีความใกล้ๆกันกับ mini nine อยู่นะในรูปแบบนี้นะในรูปแบบที่ระยะประมาณนี้นะ ก็มีความแบบเบลอๆเหมือนฟุ้งๆใส่ฟิลเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคไปเราไปลอง อื่นๆกันดีกว่า
โอเค หนึ่งสองสาม
เบียร์ต้องรีวิวให้คนดูฟังแล้วล่ะว่าเบียร์เล็งแบบไหนและน้องออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่เบียร์เล็งไหม
ก่อนอื่นเลยดูภาพก่อน
ก่อนอื่นเลยต้องดูภาพก่อนอยู่แล้วแย่นะหรือเปล่า
ใช่ ไม่แย่ไม่แย่ แต่เอาจริงๆอ่ะ เมื่อกี้เนี้ย ขอขอไมค์ขอไมค์ขอไมค์
ขอไม่ขอไม่
แต่เอาจริงๆอ่ะเมื่อกี้เนี้ยคือเราอ่ะเล็งโมให้อยู่ตรงแบบวงกลมตรงกลางเลย ใช่ ก็เข้าใจได้ด้วยความที่ว่าตัว viewfinder กับตัวอ่าหน้าเลนส์อ่ะมันอยู่คนละตำแหน่งกันเนาะแล้วมันไม่ใช่กล้องที่เป็นแบบว่า ดี เอส แอล อาร์ หรือว่ากล้องที่เป็น mirrorless ที่เราจะเห็นภาพจากตรงหน้าเลนส์เลย มันก็จะมีความเบี้ยวบ้างแหละ ซึ่งไอตัว parallax correction อ่ะที่ที่ เราไปทำความเข้าใจกับมันมา มันก็คือช่วยให้เราอ่ะกลับมาอยู่ในตำแหน่งตรงกลางอ่ะมากที่สุด ใช่ช่วยคือก็คือช่วยเราเล็งแหละ ช่วยเราเล็งคือมันช่วยได้เท่านี้ viewfinder มันเบี้ยวอ่ะเอาจริงๆใช่เนี่ยเราเล็งโมอ่ะไว้ตรงนี้เลยเนี่ย
กลางเป๊ะ
ไว้ไว้ตรงกลางเป๊ะเลย
อา
เนี่ยมันจะมีความเบี้ยวนิ่ดนึงด้วยความที่หน้าเลนส์เขาเบี้ยว เพราะฉะนั้นอ่ะ คือมันช่วยให้เราอ่ะไม่ต้องมาพะวงเรื่องการเผื่อระยะซ้ายขวา อ่า แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ต้องอาศัยแบบนิดนึงอ่ะ
สรุปแล้วอ่ะก็ยังต้องอาศัยประสบการณ์การใช้แบบใช้จริงส่วนตัวด้วยประมาณหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกคือ Parallax Correction ตัวนี้มันช่วยแบบแค่นิดนึง แค่แบบ นิดหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ช่วยเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นในการแบบปฏิวัติแล้วกันเป็นไงใช้คำยิ่งใหญ่ปะ
คือจากที่เราไปงานเปิดตัวมา
เออเขาบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดเลยนะทุกคนโอ้เป็นไงยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่สุดๆ
ก็
อ่ะ แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สาม และ เราก็จะไม่น่าเป็นเจ้าหญิงหิมะเหมือนคลิปที่แล้วค่ะทุกคน
อ่า
มันคือความแตกต่างคืออันเนี้ยเราแบบเราเลิกโชว์เดอได้เลย เพราะว่าเขาปรับโหมดมาให้แล้ว ปรับแสงมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นถ่ายยังไงอ่ะก็สวย ไงง่ายมาก แล้วก็ โฟกัสอันเนี้ยคือโฟกัสดีนะ โมว่าชัดชัดกว่า Mini Nine แฮะ อืมแต่เรื่องโทนสีเดี๋ยวโมไปสรุปให้อีกทีนึงนะ เอาละค่ะทุกคนจากการที่โมนะคะ ได้ไป photo trip ข้างนอกมาแล้วก็ได้กลับมาถ่ายเพื่อนๆที่ออฟฟิศนะคะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายมาก มันคือแบบคำว่าง่ายจริงๆอะทุกคนมันไม่ต้องปรับโหมด ไม่ต้องปรับแสง ไม่ต้องปรับแฟลชไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เรามีหน้าที่แค่เปิดออกมาแล้วก็กดแชะถ่ายรูปก็คือออกมาปรับภาพได้อย่างสวยงามแล้วนะคะทุกคน ซึ่งการที่แบบออกไปถ่ายกลางแจ้งก็ถือว่าโอเคทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ภาพไม่สว่างจนเกินไป ไม่มืดจนเกินไป และภาพในที่ร่มทำได้ดีกว่าที่โมคิดนะ ก็คือตอนแรกอะโมคิดว่าน้องจะมีความม่วงๆฟ้าๆอึมครึมอึมครึมหน่อยเหมือนแบบเหมือนตัวรุ่น Mini Nine นะคะ แต่ตัวนี้คือออกมาแบบน่ารักมาก ไม่ไม่รู้สึกเหมือนว่าแบบถ่ายในร่มขนาดนั้น เออ ก็เป็น feel feel ประมาณนี้แล้วกัน ข้อหนึ่งคือใช้ง่ายนะ ข้อสองก็คือภาพอะโทนออกมาดีมาก ไม่ติดฟ้าติดเขียวแล้วนะคะทุกคน และในส่วนของเรื่องแบบราคาก่อนไหม ราคาตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่างแบบ Mini Nine อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นการหมุนแบบเปลี่ยนโหมดเนาะ ก็คือตัวนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ราคามันก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่แหละสำหรับแบบจากรุ่นเดิมเนาะ แต่สำหรับคุณภาพที่ได้อะโมรู้สึกว่า เฮ้ยมันก็คุ้มค่านะกับการที่จะเพิ่มเงินสักแบบ หนึ่งพัน อะไรอย่างเงี้ยในการที่แบบให้น้องมีฟีเจอร์มากขึ้น แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ๆที่เขาแบบเออออกแบบมาให้มันดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นว่าพิจารณาตามแบบความต้องการแล้วก็การใช้งานของทุกๆคนเอาละกัน คือถ้าใครที่เป็นแบบสายเหมือนโมอะคนที่เอาจริงๆก็ไม่ได้ดื้อกับกล้องอะไรขนาดนั้นหรอก คือถ้าเขาแบบบอกโหมดอะไรมาโมก็ปรับตามนั้นอยู่แล้ว ไม่ได้แบบมีขั้น advance อะไรอย่างเงี้ย ก็คือซื้อตัวเนี้ยจบกว่า เราจะแบบตัดปัญหาเรื่องการแบบเปลืองฟิล์มจากการลืมเปลี่ยนโหมดหรือเปลี่ยนโหมดผิดอะไรอย่างนี้ไปได้เลยนะคะทุกคน แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังต้องการความแบบ manual ได้ ยังต้องการความแบบโอเค ถ้าเราลองถ่ายภาพนี้แล้วมันยังมืดไปเรายังสามารถปรับได้อะไรอย่างเงี้ย ให้ไปตัวแบบ mini nine อะไรอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งตอนเนี้ยถือว่าราคาคุ้มค่ามากๆนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงอ่ะก็คือโมจะแปะลิงก์เอาไว้สำหรับการสั่งซื้อนะคะทุกคน เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ตรง description ข้างล่างเลย แล้วก็เลือกซื้อกันได้ตามที่ใจต้องการได้เลยจ้า และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่โมได้ออกไป photo trip ถ่ายรูปมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ บอกเลยว่าสนุกมาก แล้วก็เจ้าตัว Instax mini สิบสอง ตัวนี้นะคะทุกคน นอกจากน่ารักแล้วเนี่ยน้องใช้งานง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ ข่าวดีสำหรับใครที่กำลังเล็งน้องอยู่นะคะ ตอนนี้ที่เราลงคลิปอยู่เนี่ยน้องพร้อมให้ทุกคนจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วค่ะ ถ้าใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถกดลิงก์ใน description เพื่อสั่งซื้อได้เลย น้องมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีด้วยกันค่ะ สามารถเลือกสีที่ตัวเองชอบได้เลยนะสำหรับใครนะคะที่อยากจะแชร์รูปฟิล์มที่เราถ่ายมาในโซเชียลมีเดียเนี่ยโมมีแอปมาแนะนำแล้วค่ะทุกคน นั่นก็คือ Instax Up นั่นเองจ้า ซึ่งเป็นแอปใหม่ของทาง Fujifilm เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยให้เราเนี่ยสแกนแล้วก็เก็บรูปเอาไว้ได้ค่ะ โดยเราสามารถแชร์ขึ้นจากแอปนั้นได้เลยนะคะ ทุกคนแชร์ไป ไอ จี Facebook อะไรต่างๆ ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวโมจะทิ้งลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไว้ที่ description ด้านล่างนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่อยากเห็นโมไปถ่ายรูปที่ไหนหรือว่ารีวิวกล้องตัวไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้โมแล้วก็ทีมงาน ที ดับเบิลยู Verse ด้วยค่ะสำหรับวันนี้มาก็ยังไปทีหลังอยู่ดี เพราะว่าลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย